อ่ะคนนี้เขาบอกว่าจองคิวครับผมถ้าผิดนะครับก็ ID นี้นะฮะสุ่มเทงเงงครับมีอยู่ประมาณ142 reroll โอ้โหได้เลยเดี๋ยวสุ่มให้เลยเพื่อนเฮ้ยโอ้โห เจ็ดเค น่ารัก
โมนาสต้องมาแล้ว
โอ้ขอบคุณ15 บาทครับเต้ครับ thank you thank you thank you let him cook yes sir โอ้โห112โอเคน้องได้เลยเพิ่งเล่นปะเนี่ยโอ้เพิ่งเล่นเลยนี่หว่าเวล37โอ้โหน้องขอให้โชคดีเว้ย เอ้ยทำไมบิด2อัน ลงไป120ก่อนแล้วกัน โอ้ยอ่ะขอให้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเข้าอีกกันก่อน อันนี้10 โลก่อน ผมไม่เชื่อเรื่องเซิร์ฟวีสักเท่าไหร่แต่ผมเข้าวีมาเพราะผมจะรีทิ้ง อันนี้ลงไป20ก่อน W ในแชทโห มาแล้วหนึ่งตัว อ้าวตัวอะไรต่อน้อง มาเลยเดี๋ยวพี่ให้ตัวอะไรต่อ เล่นได้ไปขอบคุณมากครับน้องคนนี้ได้มาคลิปหนึ่งแล้วโอ้โห เยี่ยมไปเลยครับยินดีด้วยนะฮะใครที่ได้โมนาดใครที่ได้ลุง อันนี้อารุค่าตัวล็อกตัวลุงอะไรอ๋อโอเค เราไปที่ อันนี้ก่อน อันนี้ขอสมทินได้ปะแปะโอเค ไป9ก่อนครับ มือดีไหมครับวันนี้ไม่รู้ครับวันนี้จะมือทองไหมครับมือทองไปแล้วครับ3ทองครับ ผมไม่ได้โอ้ยอันนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวน้องไอ้สุ่มอะไรอะเอา เฟิร์สให้ไปจากไอดีผมหน่อยครับ30ก้อนเอ้ยโห มึงมาสุ่มอย่างอื่นเถอะถ้ามึงจะสุ่มมารูทองออกน่ะ แต่แล้วแต่ครับ แล้วก็มันเป็นโมนาดอะ โมนาดโดร้อยโอ้โห เอามาดิ โมนาดโดร้อยว่ะชัด โมนาดแตกเถอะอยากได้101เนี่ยผมก็ทำแบบนี้ตลอดสุ่มหาเซิร์ฟแล้วก็สุ่มเอนูมาอีริชปิง เฮ้ยอะ ยังไงน้อง ผมว่าก็ต้องไปปะรีทิ้งเนาะ รีทิ้งเนาะเพราะว่าโมนาดมันคืออันสุดท้ายอันต่อไปอ่ะ เกิน30ก้อนแล้วครับไหนๆก็หมดเลยก็ได้เอ้าเอาไปไม่เป็นไร101โดมากูบอกแล้วว่าโมนาดอันหน้าโบ บอกแล้วโมนาดอันหน้าโมนาชมีฟาร์มบัตรพัดเร็วๆไหมครับจริงๆ story เนี่ยมันก็ไวแล้วนะ30โดนัทโอเคเซิร์ฟเดียวไปขอ roll ไปทีหนึ่งด้วยนะเนี่ยว้าว roll ไปทีหนึ่งด้วยนะน้อง เฮ้ย ไอ้ อะไรเนี่ย คนขายลิง <laughs> อะไรวะเนี่ย โคตรอิจฉาเลยวะเฮ้ยมันได้ไงวะอะไรวะเนี่ย เอ้ย ขายทิ้งไป2 โลพอ โอ้แย่อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอดีไก่ ไอดีไก่เดี๋ยวโอ้โห อ๋อ30ก่อนนะ โอเคแล้วก็เซิร์ฟ V1 ต้องลงสักอันหนึ่งก่อนอ่ะมันถึงจะคุ้มว่ะ Oh shit Oh shit <laughs> วันนี้กี่ตัวเนี่ย Oh my god โอ้ยินดีด้วยครับเจ้าของไอดีครับ อาลูขาดอาลูขาดแล้วน้องโอ้โห ขอให้โชคดีครับอาลูคาครับผมลงไปที่10 ผมบอกแล้วว่าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ใครจะไปรู้ โอ้โหตัวเงินต่อเลยพี่กูไม่ชอบคำนี้เลย อ๋อ ใช้ มันใช้เยอะมากเลยนะ โอ้โห กูไม่ชอบตัวเงินไปโลเองอะไม่ไปโลเองเหอะผมไม่เอาอะไปหาโลเอง <laughs> ไม่เอาตัวเงินได้ไหมอะสุ่มบัฟให้อุซุยขอดีกว่าโซล่าครับอ้าวสุ่มไปแล้วไม่ใช่เหรอ สุ่มอีกเหรอโอ้โหไอดีไอ ขอยืมเล่นก่อนได้ไหมอะล็อกด้วยนะอย่าลืมล็อกขอยืมเล่นก่อนได้ไหมอะโอ้โห ไอชี้ อะไรวะเนี่ย เชียทีมแม่งโอ้โห100รีโล อ่ะขอให้โชคดีครับโหทีมแม่งโคตรน่าจะแรงจัดเลยนะผมว่าเนี่ย ถ้ารูโมนาดคือจบเลยนะโอ้โหวันนี้คือของจริงผมบอกเลยว่า IDD น่าจะโคตร stack อ่ะผมบอกเลยแค่ทีมไฟน่ะทีมไฟนี่ทีม DoT น่าจะโหดสุดในเกมตอนนี้นะไอสองตัวเนี้ยโอ้โห ไม่อยากจะคิดถ้าไอรูคาร์กได้โมนาดด้วยนี่ทีม DoT แม่งจะแบบ DoT เลือดไหลน่าจะโหดมากๆอ่ะ โมนาดแตก สาธุ ขอให้แตก โอ้ โคตรเก่งเลยนี่เนี่ย4ตัว Come on bro ไอ้ชิโคตรโหดเลยทีมมึงอ่ะกูเพิ่งงวยไปเมื่อกี้อ่ะ รีอุซุยครับลุงสักอันก็ยังดีครับอันนี้เลี้ยงมาลุงเดียวครับอย่างเกลือเฮ้ย ชอบกินนมร้อนเหรอทำไมอ่ะ มันอบอุ่นหัวใจเหรออุซุยนะครับ อยู่ในมือผมแล้วมันก็ต้องลุงดิวะ ให้ อู้ชิต ว่าไงน้อง ว่าไงน้องไม่กี่โลเองอ่ะตัวอะไรต่อเอ้ยมาแล้ววะไอ้ดีไก่มาเนี่ยไม่เรียกเพื่อนมาดูเลยใครที่แบบว่างมานั่งดูเลย200ลุ้นไปพร้อมผมมาโอ้โห ไก่ครับ มาถึงขอนี้ก่อนเลย อันนี้ลงไป180ถ้าไม่มีผมจะเปลี่ยนตัวก่อนเพราะว่าอ้าว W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  อันนี้ผมให้เป็นบิสพอนะ ผมไม่หวังเป็นลุงอื่นอ่ะ ผมว่าผมเป็นบิดอ่ะพอละ ขอบิดนะบลิส โคตรคุ้มโอ้โหน้อง คุ้มมากยินดีด้วย โอ้200 reroll เลยเหรอไม่คือไม่นี่ตัวอื่นเลยเหรอ เฮ้ยมีโอกาสโมนาแตกแต่ขออนุญาตไปตรงเงินก่อนดีกว่า สัก10 โล โอเคโชคดีไอดีนี้ขายแล้วอย่าลืมมาโดด้วยนะ โมนาเฮ้ยอย่าค้างแบบนี้ อย่าค้างแบบนี้มันไม่ดี ทำไมเดี๋ยวนี้ผมโลตัวเงินแล้วมันไม่ได้เงินเลยวะ โอเค โอ้ สุดยอดว่ะ เอาละคราวนี้แหละครับแชท ผมว่ายังไงอูซุยก็ต้องรีทิ้งว่ะยังไงบิสก็ดีกว่า ต้องให้มันเป็นลุงอะไรก็ได้จะเป็นเดดไอก็ได้ก็คือคุ้มโอเคมึงให้กูหมดเลยนะอันเนี้ย นี่ถ้าอูซุยโหดนี่คือ ถ้าอูซุยโมนาดนี่คือ สบายอะผมบอกเลยไอ้ทีเนี้ย น่าจะหลายหลายอัปเดตอยู่ โอ้ยไม่เอาดิ โอ้แต่ไว้ที่บิสก่อนดีไหมวะ อันนี้ไม่ต้องหรอกผมว่าค่อยทำอะทีหลังเลยโอ้มันไม่มีอะไรแล้วอะสุ่มไปตรงอื่นก็ไม่คุ้มแล้วอะ อันนี้เอาเป็นโอเคอันนี้คุ้มอยู่ ลองก่อน โอบิโตะวะ ให้มันติด marksman หน่อยก็ยังดี
โอกาสที่ริมรุจะเข้าแวนการ์ดคือ1 ใน 200และนั้นคือโอกาสที่เขาจะรักพี่
อ้าวทำไมเป็นความรักเป็นงั้นวะ โอ้น้อง ให้4 โล พอใจแล้วเอ้ยไม่พอ เฮ้ย ทำไม เช็ด โอ้ยกูน่าจะพอแล้วกูก็ไปต่อตัวนี้อ่ะ กูน่าจะพอแชท กูน่าจะพอตัวนี้แล้วอ่ะกูน่าจะพอตัวนี้แล้วก็ไปตัวนี้แล้วก็จบแบบสวยๆอ่ะ โอ้โห เฮ้ยใครจะไปรู้อาจจะโมนาดก็ได้ แล้วมันไม่ใช่โมนาดไง โอ้ยแชทโอ้ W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  ทำไมมึงไม่สลับกันนะสลับกันดิเนี่ยโอ้โห อ่ะไปสู่เพลงเลยไม่เอาละ อย่างงี้กับทรงยูมูถ้าเหลือกับชาครับไม่ก็ โอ้โห น้อง ทางนั้นก็ต้องเป็นอิงกิสทรงชายในโงคุ โอ้ W W โอ้ my god ส่งให้เหลือ20นะครับแล้วก็เป็นอังกฤษโอเค ไม่เอาโซล่า สุ่มให้เหลือ20อ่ะผมจะ สนี้ยาวเลยก็ได้มั้ง ค้าง ไม่ได้โมนาดกี่ตัวแล้วครับวันนี้ครับแชทใครดูตั้งแต่ต้น stream ครับ โอ้ โอเคน้องมึงเก็บเถอะผมว่าเนี่ยแหละน้องยินดีด้วย ตัวไหนก็ได้ครับขอ buff ให้เล่นได้ก็พอครับโอเคตัวละครที่เล่นได้นะครับโอเค meta เลยคือนี่เลยครับผม <laughs> ไม่ต้องอะไรมากเลย ถ้าได้ กำลังจะบอกเลยว่าคีถ้าได้คีก็สบายนะครับเพราะว่าตัวละครมัน อันนี้ผมจะเอาแค่บิดนะผมจะไม่โลภเอาอันอื่นนะครับ100นะครับแชทเขาบอกว่า สุ่มทรงลุงอะไรก็ได้ทรงยูนูนะ มีทรงเดียวใช่ไหมเผื่อมีร่าง shiny right nope or nope โอเค เอาเป็นอิตาเลียลให้เขาไปไม่ก็โมนาด ลง80โอเคลุงอะไรก็ได้น้องว่าไงครับพอแล้วป่ะเจะภาษาไทยผมสุ่มหา shiny ตัวละครไม่ออกเลยครับผมอยากทำทีม shiny อ๋อ โอ้โหน้องกูขอร้องเลย ID ไก่ปะเนี่ย อ่ะ ถ้าเรียงลำดับเลยนะ อันนี้ก่อน อันนี้ อันนี้ แล้วก็เงิน น่าจะหมดแล้วล่ะ ซาสึเกะก็ได้ลองมาหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว ชา อาคาสะนี่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะมันค่อนข้างเล่นยากอะแต่ก็เลือกได้ครับเล่นได้แล้วแต่ อันนี้สักอันหนึ่งก่อน โอเคผมพักไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน อันนี้ถ้าได้บิสผมจะขอพักก่อนนะ โอเคแล้วก็ ส่งนี่น่าจะบิสเหมือนกัน อันลงไป60ก่อนแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟ โอ้ยเหมือนจะไม่ลุ้งเลยว่ะ อันนี้ลุ้งเหมือนจะไม่ผม feeling ไม่ค่อยมาว่ะมันไม่ออกไงก็ไม่รู้ ผมว่าลงทุนกับตัวนี้ดีกว่า Oh my god โอ้ โห W ก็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  W W แชท W W อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะแชท มันมาเข้าใจเปล่า มันมา ก็มันมาครับสองตัวน้องตัวที่สามมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ ตัวที่สามมันเป็นอะไรไปอ่ะ ตัวที่สามมันเป็นอะไรไปอ่ะแชทมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะเป็นยังไง มันเป็นยังไง ตัวที่สี่ไหม เอาตัวเงินไปก่อนแล้วกัน คุ้มแล้ว แชท คุ้ม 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 นี่ครับ มือผม เอา ว่าไงน้องเป็นไงผมแอคเลยวะ เท่จริงเลยกู สุดยอดเลยวะไอ้ดีไก่ด้วย สุดยอดเลยขายได้แพงแน่เลยแล้วเนี่ย ขายใครดีวะเนี่ย ขายตรงไหนดีนะโพสขายยังไงดีนะจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนหรือว่าเอาทรงจินวูขึ้นก่อนดีไหม ก็นะครับแชท ขอโชคดีครับน้องไม่รู้จะขายยังไงก็ ถ้าขายนะครับได้ราคาดีก็ โดมีโดไหมมีโดไหมมีโดไหมอันนี้น่าจะไอดีสุดท้ายแล้วแชทแล้วเดี๋ยวแจกไอดีเลยเพราะว่าอันนี้น่าจะเก็บตกนะคนที่ผมพลาดไป90 โลหนึ่งว่าอูซุยกับส่งครับโอ้โห ราชาธิปไตยเหรอโอ้โห มาไหม ไม่รู้เลยเหรอ อ้าวแต่เขาบอกจะเอา 0.1 อย่างเดียวเลยปะ หา 0.1 เท่านั้นใช่ไหมอูซุยนั้นผมสุ่มไปเลยนะ เฮ้ยแต่ว่า ผมว่าละไว้ก่อนละละไว้ว่าที่เราเข้าใจว่ามันได้เป็นลุงแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรเลย <laughs> อ่ะลองไปสุ่มเอาเองแล้วกันนะผมจะเอา 0.1 อ่ะมีอยู่ประมาณไม่กี่กิโลไปสุ่มหาเอง ยินดีนะครับ thank you thank you thank you ครับ